วันนี้พาเพื่อนๆมาชม สวนญี่ปุ่นนะครับ โดยนำไผ่เลี้ยง มาปลูกนะครับ เป็นการจัดสวนแบบญี่ปุ่นนะครับ เนื่องจากปลูกลำค่อนข้างโดนแดดนะครับ สีลำก็จะเป็นสีประมาณนี้ เดี๋ยวพามาชมจุดที่เขาอยู่ร่มๆ อ่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ ถ้าอยู่ในร่มหน่อยหนึ่งลำเขาก็จะเป็นสีเขียวสวยอยู่นะครับ เป็นไผ่เลี้ยงนะครับตัวนี้